ก็ตามชื่อคลิปเลยนะทุกคน นี่เป็นวิธีที่โหดสลัดมากที่ผมคิดค้นขึ้นมาได้นะฮะ <laughs> หรือว่ามีคนคิดก่อนหน้าผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเถื่อนจริงนะฮะ ก็คือการเก็บเงินโดยที่ ใช้เท่าไหร่เก็บเท่านั้นนะฮะ สมมุติว่าเรามีเงิน100 บาทใช่ไหมฮะ เราใช้เงินไป50 บาท และที่เหลืออีก50 บาทนี่เราก็ต้องเก็บเลยตามจำนวนที่เราใช้นะฮะ ใช้100เก็บ100ใช้200เก็บ200อย่างนี้ ผมจะขอตั้งชื่อคอนเทนต์นี้ว่า ดับเบิลคอยน์ ฮะ ผมจะมาทดลองให้ดูนะครับว่าการเก็บเงินวิธีนี้มันได้ผลเป็นอย่างไรนะฮะ และเพื่อไม่ให้ตัวคลิปตัวนี้นี่มัน นานเกินไปนะฮะ ผมก็จะปล่อยออกมา2อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะฮะ ไปลองกันดู นี่คือผลสรุปของ2อาทิตย์ของผมนะฮะ นี่คือกระต่ายน้อยเคซี่นะครับ กระต่ายน้อยเคซี่เนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นปีที่4นะครับ แล้วก็ไม่มีเงินเก็บสักบาทนะฮะ โดยกระต่ายน้อยเคซี่เนี่ยจะได้รับเงินจากผู้ปกครองเท่านั้นนะครับผมเดือนละ 5,600 บาท แล้วก็กระต่ายน้อยเคซี่ต้องได้หักแบ่งนะครับไปจ่ายค่าผ่อนคอมเนี่ย700 บาทต่อเดือนนะครับผม มาเปิดมาที่ต้นเดือนนะฮะช่วงรายจ่ายแรกของผมนะหลักๆเลยคือค่าผ่อนคอม700 ต่อมานะครับผมก็จะเป็นค่ากาแฟแล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ยที่ผมต้องจ่ายนะในทุกๆวัน ก็คือกาแฟเนี่ย40 ส่วนน้ำมันก็60นะฮะก็โดนไปแล้ว100นะต่อวันเฉลี่ย100ต่อวันนะครับผมและยังไม่รวมค่ากินค่าน้ำค่าอะไรอย่างนี้นะเวลาผ่านไปนะครับใกล้อาทิตย์ที่2นี่เงินเก็บผมก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนเงินที่ผมจะใช้ได้เนี่ยมันก็น้อยลงนะฮะและในทุกวันอาทิตย์นะครับผมก็จะหักเปอร์เซ็นต์จากเงินที่ออมจาก ดับเบิลคอยน์ นะออกมาเก็บไว้ที่ดอกเบี้ยนะครับผมดอกเบี้ย 10% นะครับทุกอาทิตย์และผมก็เริ่มคิดว่า 10% เนี่ยมันไม่ไหวละก็เลยลดดอกเบี้ยลงมาเหลือแค่ 5% นะฮะไม่งั้นเนี่ยผมจะอด รับประทาน นะครับ อดรับประทานแผลกลางหลังเป็นความอับอายของนักออม ยอดเยี่ยม ก็ตามนั้นแล้วครับคุณผู้ชมผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเก็บเงินแบบวิธีแบบนี้นะครับมันก็น่าสนุกนะเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับและอีก2อาทิตย์เนี่ยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมจะมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วก็ผมจะเอาเงินนี้ไปลงทุนหรือว่าซื้อสิ่งที่ผมอยากได้ได้หรือเปล่านะฮะส่วนใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วครับผมและก็อยากจะสนับสนุนช่องของผมเนี่ยโหลดแอป MAKE by KBank ครับแล้วก็กรอกรหัสแนะนำเพื่อนนะครับ KS0338 นะครับผมขอย้ำนะฮะ KS0338 นะครับเป็นรหัสแนะนำเพื่อนนะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมหากใครที่ไม่มีบัญชีของกสิกรเนี่ยก็สามารถโหลดแอปนี้นะครับได้เหมือนกันนะฮะพวกเรามาออมเงินไปพร้อมๆกันนะครับ